นะครับ จัดงานหลงเสน่ห์เมืองกาญจน์นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ครับ ไปจนถึงวันที่ 9 นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ และงานต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นสินค้ามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่น กาแฟอาหารต่างๆนานาที่นะครับจัดมาแสดงให้กับพี่น้องประชาชนและอีกสักครู่ตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งร้านครับซึ่งเป็นร้านกาแฟนะครับ
ครับ วันนี้
ช้างป่า ซึ่งร้านกาแฟช้างป่าเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนฮะที่
ที่ทองผาภูมิครับ
ทองผาภูมิ
เส้นทางไปปิล็อก
เส้นทางไปปิล็อกอยู่ช่วงไหนของทองผาภูมิ
อยู่ ระหว่างเลยเขื่อนไปประมาณสัก5 กิโลอยู่เขตห้วยเขย่งครับ
ห้วยเขย่งยังโอ้เลยลิ้นถิ่นไปนู่นนะ
ไม่ใช่เลยเขื่อน
ยัง
วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 ครับ
วันที่ 5 ถึงที่ 9 นะมาชิมกันได้เลย
อยู่จนถึง3 ทุ่ม
อยู่จนถึง3 ทุ่มนะครับร้านกาแฟ
ช้างป่า
กาแฟช้างป่ามีเบอร์โทรไหมครับ
063 639 2598
ครับ ครับ ครับ
ครับ
งั้นขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามาอีกหนึ่งร้านซึ่งมันมองแล้วมันแปลกตานะฮะเพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นชื่อร้านแกงส้มยวน1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารท้องถิ่นเฉพาะชื่อนะครับเราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าแม่ต้องแวะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าครับคุณป้าอันนี้คืออะไรฮะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นอาหารที่รสชาติมันกำลังหายไป
อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันเนี้ยคนทำทานเนี่ยมีน้อยอย่างรุ่นนี้เคยทาน
ครับ
รุ่นนี้เคยทานแต่รุ่นเด็กๆไม่เคยทานแล้วพอพูดถึงว่าเขือคืนเนี่ยเขาจะไม่รู้จักละ
ครับ อ๋อนี่แกงส้มอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะแกงส้มนี่เป็นแกงส้มที่แปลกมากเพราะที่เรากินแกงส้มสีมันจะอีกอย่างหนึ่งมันจะออกส้มๆนะเหมือนที่แกงส้มนะครับ
นะคะ ค่ะ แกงส้มหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่อันนี้เราใช้พริกสด
อ๋อเป็นพริกสดเลย
ค่ะหอม
ครับ
กะปิแล้วก็พริกขี้หนูสดนะคะแล้วเราปรุงรสด้วยมะนาว
ครับ ครับ
ปิดท้ายด้วยใบกระเพรา
ขอปิดท้ายด้วยกะเพรา
ค่ะเพราะว่ามันจะร้อน
นะพูดแล้วก็อยากจะชิมนะฮะท่านผู้ชม
ได้ค่ะจะลองชิมนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้วอันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นผงเราทำแบบเป็นผงนะคะ
เป็นผงนี่ไปใช้ยังไงฮะ
ใช้ละลายน้ำ1 ขวดเล็ก
ครับ
นะคะแล้วก็เติมผัก แต่ในนี้มีปลาอยู่แล้วนะคะแต่เป็นปลาแห้งเป็นปลาแห้งมีใบกะเพราแล้วเพียงแต่ว่าท่านใส่ผัก
อ๋อ มีเนื้อปลา ครับ
ตามที่ท่านชอบ
เราเพียงแต่ว่าเอานี่มาผสมน้ำแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ผักลง
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถชิม
อ๋อตอนนี้เนี่ยคะเราทางเทศบาลเองเนี่ย
ครับ
เรากำลังทำเพื่อช่วยชุมชนนะคะว่าบ้านลิ้นช้างเนี่ย
ครับ
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของสูตร
ครับ
นะคะเราเรียนรู้จากเขาแล้วเราไปได้รางวัลตรงนี้มา
อ๋อรางวัลอะไรฮะเนี่ย
รางวัลของวัฒนธรรม
รางวัลวัฒนธรรมซึ่ง
ของกระทรวงวัฒนธรรมเขาค้นหาเมนูที่หายไป
ครับ
นะคะแล้วเราไปได้รางวัลมาเราก็อยากจะโปรโมทช่วยท้องถิ่นเขาช่วยชุมชนเขานะคะ
ครับท่านผู้ชมฮะแกงส้มยวนนะปัจจุบันนี้นะครับค่อนข้างที่จะหายาก นะครับไม่ค่อยมีใครทำแล้วเด็กรุ่นก่อนๆเนอะ
ค่ะ
เด็กรุ่นหลังเนี่ยหรือเกิดมาใหม่เนี่ยไม่ค่อยได้ทานแต่รุ่นเรายังพอได้ทานอยู่
ค่ะยังเคยเห็น
นะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งของดีจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ร้าน
ร้านของป้าน้อยที่หมู่ 1 บ้านลิ้นช้าง
หนึ่งจะมีพิธีบ้านลิ้นช้างเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรอันนี้จำไม่ได้เลยค่ะ
ความรู้สึกยังไงฮะเกี่ยวกับ ในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ค่ะก็เรื่องการจัดงานนะคะ เราพยายามที่จะเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการเนาะทำยังไงก็ได้ที่จะให้ผู้ประกอบการมีรายได้ขายของได้นะคะ ซึ่งการจัดงานของเราโครงการนี้เราจัดงาน2ครั้ง ครั้งแรกที่กรุงเทพที่ไอคอนสยามจัดไปแล้วนะคะ ก็ได้รับการผลตอบรับดีนะคะ แล้วครั้งนี้จัดที่นี่ระหว่างวันที่ 1ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 นะคะ เป็นการจัดงานครั้งที่ 2นะคะ
เจอกับ
ซึ่งรอบ
ท่านวัฒนธรรมช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับท่าน
ค่ะ ก็ชื่อสมมาตรคำถนอมค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ท่านมาร่วมในงานท่านรู้สึกยังไง
ค่ะ โอ้โหตื่นเต้นเลยนะคะ เพราะว่าตื่นตาตื่นใจเลยนะคะ ว่าโอ้โหเห็นร้านมากมายเลย
โอ้
มีทั้งของกินของใช้เป็นอะไรที่เราชอบหมดเลยนะ ของกินมีความหลากหลายมาก มีกาแฟมีของกินที่อะไรนะ
โอ้โห
ของข้าวของหวานทั้งหมดเลย
ครับ แล้วท่านได้เดินหรือยังเนี่ย
และเสื้อผ้า
ได้เดินหรือยังเดินดูแล้ว
เดินดูแล้ว ค่ะ
แล้วได้ซื้ออะไร
มีกาแฟสด
ครับ
ยังกำลังจะไปซื้ออยู่หมายตาไว้แล้ว
โอ้ หมายตาไว้แล้วเดินตั้งแต่รอบแรกก่อนที่จะเป็นพิธีเปิด
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับนั่นนี่คือ
หมายตาไว้แล้ว
ครับและนี่คือหลงเสน่ห์เมืองกาญจน์นะครับกับท่าน
ใช่
วัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรดีๆฝากไว้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ วันนี้คำว่าหลงเสน่ห์เนี่ยเท่าที่มาชมแล้วก็ได้ร่วมพิธีเปิดงานเนี่ยนะคะ
ครับ
เราจะเห็นว่าเสน่ห์ของเมืองกาญจน์มีมากมายหลากหลายเลย ไม่ใช่มีแค่วันนี้ที่เอามาโชว์นะคะ ติดตามได้ทางสื่อนะคะ ทั้งสำนักงานพาณิชย์และสำนักงานวัฒนธรรมก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวของกินของใช้นะคะ